สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะหญิงน้อยอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านชาติอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่อีสานนะคะ เรามาดูว่าตลาดที่อีสานนี่จะเป็นยังไงนะคะ ตลาดบ้านชาตินี่จะคึกคักมากนะทุกคน เขาจะมีทั้ง ตลาดวัวและตลาดควายอยู่ด้วยกันนะคะ ตลาดที่นี่จะมีทุกวัน อาทิตย์ มีทุกวันอาทิตย์นะคะ เป็นวัวและเป็นควายปนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็จะอยู่คนละมุมคนละฝั่งนะ ฝั่งควายจะอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็นควายสวยงามนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัวอยู่คนละฝั่งนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นควายเนื้อนะคะ สายๆหน่อยก็ใกล้จะออกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วนะ ตลาดที่นี่คึกคักมาก แล้วก็ใหญ่มากในโซนภาคอีสานเลยค่ะ มีทั้งวัวทั้งควายเลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปสำรวจราคากันนะคะ อยากขายบ้างเนาะนี่ จ้ะสวัสดีค่ะ
ดีครับผม
ขออนุญาตสอบถามนะจ้า
ครับ
ขายจังใดตอนนี้
อันแม่ลูกครับลูกกับแม่49,000
49,000ลูก
49,000ห้องลงมาแล้วล่ะเสีย45,000
เดี๋ยวขอเบิ้งลูกน้ำแน่
ก็เศร้าห้อง 49
ขอเบิ้งลูกน้ำแน่ มันเป็นลูกของไผ่ป่ะเนี่ย ฮะเป็นอะไรแม่มูล่าป่ะเนี่ยฮะ
ครับผม
ผสมมูล่าเตี่ย
แม่น
เป็นลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวเมีย
อ๋อลูกตัวเมีย จ้ะ เรามาดูแม่ลูกตัวเมียนะคะลูกตัวเมียลูก อ้วนๆขาแข้งดี
เจ้าครับ
ขาแข้งดีเลยนะคะโอ้ยแม่ แกะหน่อยนะ เป็นแม่มูล่านะคะเป็นแม่มูล่า
45,000
45,000
แม่นตอนแรกห้อง49ลงมาแล้ว
อ๋อลงแล้ว แห้งสวยแห้งลง
แม่นแม่กับลูก
สิแม่นี่แม่กับลูกเนี่ยพ่อเนี่ยแม่กับลูกเนี่ย อันนี้ลดลงแล้วเนาะ
ครับแม่142ครับ
112เหรอเนี่ย
แม่นครับ 41ขึ้นครับ
วัด เรียบร้อยแล้วเตี๋ย
วัดแล้วครับ
เบิ้งให้ดูความสูงเนาะ112เลย
วัดแล้วครับตลับเมตรนะผมกับมี
ป้า ฮะ
ตลับเมตรนะผมกับมี
วัดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ผมวัดแล้วน่ะ
แม่นอยู่สวยงามสวยงามบอ
ต้องมา เพิ่นว่าเป็นลูกเพชรลำโขงเลยผมได้ใบมาอยู่นี่
เตี๋ย ได้ใบมาบอ
แม่นนี่ครับ
เตี๋ยเหรอ วัดให้ดูวัดให้ดู ฮะ ประมาณพอดีแหละ
41อยู่หรอ
ที่เบสแม่นบ่
แม่น
โอเคเลย
ยังยืนดินเนาะ
<laughs> เออยืนยังอันนี้อยู่
41 42หมดแล้ว
โอเคโอเค
เว้ย
อันเป็นลูกเพชรลำโขงบ่
แม่นครับ
โอ้เพิ่นก็สวยเนาะ มีบงมีใบมีหยังให้เรียบ
ซื้อ เพิ่นมาครับเพิ่นวางซั่นครับ
ติเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็มีใบให้พร้อม
แม่นครับซื้อน้ำบ้านมา
เพิ่นมาเพชรลำโขงเนาะ
เพชรลำโขง
เออ
แม่นครับได้มาจังซี่นะมันเป็นซื้อมาน้ำบ้าน
เพชรลำโขงฟาร์มบิ๊กไอ
แม่น
ฟาร์มบิ๊กไออยู่พิษโลก อ่ะดูจ้ะ
เอาบนอยู่
ฮะ
บนอยู่ที่
อยู่ไส
อยู่โขง
อยู่โขงใด <laughs> ไม่ใช่ อยู่พิษโลกว่าแม่นเหรอ
บ่รู้คือกัน
พรหมพิราม นี่ไงฟาร์มพี่ไร้น่ะพรหมพิรามเออพรหมพิรามนะอันนี้เป็นลูกอะไรนะเพชรลำโขงนะตัวเนี้ยตัวเมียนะสวยสวยดี
เพชรลำโขง ถ้าตัวน้อยถ้าตัวน้อยอยู่เด้
อ่า อันนี้นะ มีใบให้เรียบร้อยนะ45,000 45,000นี่ก็ยังห้องอยู่
ครับ
เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่รู้ไหม
ลูกแรกเลยครับ
ลูกแรกเตะยังอ่อนๆอยู่เนาะลูกแรกนะสวยงามเลยนะ
ว่าลูกแรกเลยครับ
ให้เบิ้งเล็บเบิ้งหยัง สวยเด้อนี่140 141 141เลยนะ104 40,000อ่ะเนี่ยดูลูกสาวสวยๆเลยนะลูกสาวสวยๆเลย แต่ว่า แม่มีแนวมีปนมูล่าหน่อยแม่เออ
ครับแม่มีแม่ปนมูลาไทยครับ
มูล่า
มูลาผสมไทย
มูล่าได้จักเปอร์เซ็นต์เนาะ
หลายปานใดลาน
ห้องไว้45,000แม่
สองตัวแม่ลูกนี่นะ
ครับ
จ้า45,000
ค่อยบ่ลงจ้ะลงแต่งัวจ้ะ
ฮะ
ลงอยู่ดีครับแต่ตะกี้มันบ่ได้เลยครับ
ลงน้อยๆ
ก็ลงอยู่
ราคานี่ ตะกี้มัน7-8หมื่นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ได้
แต่สมัยกี้
แมนอยู่แมนอยู่อ้าวถ้าใครสนใจนะใครสนใจชุดนี้นะแม่เป็นแม่บูล่าผสมแล้วก็ลูกก็ได้ลูก เพชรลำโขง อ้วนๆเลยเนี่ยลูกเพชรลำโขงสูงๆเลยราคา45,000เนาะ
ครับ
ราคาเป็นราคาร้องเนาะต่อรองได้ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยเบอร์โทรจ้า
098
098ฟังด่วนด้วยจ้า941
941 4824
4824
ครับผมอยู่บลบือครับ
ห้อยยัง อยู่บลบือ
ครับ
ต้องบอกว่าห้อยอยู่บลบือนะ
อายงโอนอันให้แจ้งครับ
ฮะ อ๋อห้อยแจ้ง โอ้โหห้อยแจ้งแล้วอยู่บลบือเนาะผู้ใดสนใจโทรมาได้เลยมีส่งฟรีส่งหยังให้บ่นี่
ส่งฟรีครับราคานี่แหละ
จักโล
ร้อย
100 โล
ส่งทั่วอีสานกันเลยครับ
อ๋อ โอเคใครสนใจนะโทรมาได้เลยนะโทรมาหาห้อยได้เลยนะคะห้อยอยู่บลบือนะ สวยๆงามๆเลย ใครสนใจก็โทรมาเลยจ้า โอเคขอบคุณห้อยมากๆนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้กำลังซาซาหน่อยนะกำลังซาซา เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันนะ ตัวนี้เป็นยังไงเนี่ยสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ จังใดเนี่ยตัวนี้
ฮะ
ซื้อหรือขาย
ขายครับ
ตีเท่าไหร่
ลงไว้ 12,500
12,500เป็นตัวอะไรตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
กูครับ
ตัวผู้ป่ะ
ครับ
12,500สูงประมาณ115ได้มั้งนี่เนาะ
น่าได้อยู่ครับ
ประมาณ115นะเป็นอะไรควายแคะหรือไม่แคะเนี่ย
ไม่แค่หรอกครับ
ไม่แคะใช่ไหม
ครับ
โอ้ไม่แคะไม่แคะ โอ้ยหันใจบอกบ่แคะเด้อนี่บ่แคะเด้อสูงประมาณ115 115ลองไว้ที่12,000เนาะ
ครับ
12,000ต่อรองได้นะคะ12,000ต่อรองได้ ขอดูหน่อยนะ ต่อรองได้ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เลยจ้า เบอร์โทรมีไหมคะจ้าขอเบอร์หน่อยจ้า
095
095
794
ฮะ
794
794
5711
5711นะคะหอยอะไรคะเนี่ย
มังครับ
ม้างหอยม้างเนาะ ดู มีแต่ผู้บ่าวมาขายควาย เนี่ยสองคนเลยนะหอยม้างนะสนใจก็โทรมาหาน้องได้เลยนะคะเนี่ยมื้อนี้ขายจักตัวละมื้อนี้ ได้จักตัว
ขายไป หกตัวครับ
6ตัวแล้ว
ห้าตัว
เอามาจักตัวมื้อนี้
เอามาหกตัวครับขายห้า
เอามา 6ตัวงั้นก็เหลือตัวเดียวใช่ไหมอู้เก่งจังเลยอ่ะเหลืออยู่ตัวเดียว
ครับ
<laughs> บ้านอยู่ไหนกันคะเนี่ย
อยู่พี่ไม้ครับ
อยู่พี่ไม้ อยู่พี่ไม้โคราชพี่จากพี่ไม้เลยเอามา6ตัวนะ
นครราชสีมา
โอเค ขอบคุณมากๆนะโจโจมันหมานะจ้า โอเคขอบคุณนะใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะเป็นตะกอนะ12,000นะเป็นราคาร้องนะ ใครสนใจทักมาได้เลยจ้า
7,000 5,000มื้อนึงเขาบ่เครียด ของมันฟรีเขาก็ตัว7,000 ขายบ่ต่อได้ให้ได้เห็นบ่ ตัวกับของกัน
สวัสดีค่ะสวัสดี เท่าใดจ้านี่เท่าใด
ตกลงกัน
โอ้บัตร22,000
22ห้องไว้ <laughs> ลูกใครเนี่ยลูก
ลูกก็รู้จัก
หรือลูกไม่รู้จักหรือ
ขายได้กัน
<laughs>
25,500
อ๋อ
ขายเลย
ขายเลย1500 15เนาะ แต่ว่า
ก็ได้ห้องหลายเนาะ
สวย
25,500ขายเลย
ได้1500นี่ขายเลย เอ้ยขายเลยนะเนี่ยสวยๆเลย ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะนี่ ตัวแม่เตี้ยนางน้อยตัวนาง ตัวนางนะ
22,000บ่มีคนซื้อเนาะขายแบบ25,500
<laughs> 22,000ไม่มีคนซื้อเอาเท่าไหร่นะ20,000 15
20,500
20,500มันเท่าไหร่แล้วเนาะบัดนี้เป็นตัวนางนะอ้วนๆดีเลย สูงประมาณ
ทุนอยู่ขาดทุน500
115 16เนี่ยแหละแม่นนะ
ขาดทุน1,500
สูงประมาณนี้นะสวยดีสวยดีนะ
ลูกดีสำเร็จ
ฮะ
ลูกพอพันธุ์ดี
ไอพ่อเป็นใครอ่ะพ่อ
พอเป็นอาจเป็นดาวอุดรยัง
อ๋อเป็นดาวอุดรเตี่ย
เออ
บ่มีใบบ่
บ่
ใบเบยไม่ได้มีนะแต่ว่ารูปร่างโครงสร้างอะไรก็ดีหมดเลยตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์มีสวย
แม่นแม่น
เขาสวยเอาง่ายๆล่ะเขาสวยพ่อห้องไว้อยู่20,000 22,000บ่
22,000
22,000
บอกขายกับ1,500
1,500
เออ
15,000บ่
แม่น
15,000นั่นเตี่ย
เออ 15,500
15,000 ฮะ
15,500เออ
15,500อันนี้ราคาขายเลยเนาะ
แม่นแม่น
ราคาขายเลยขายเลย
ขายเลย ขาดเกินนั่นก็
สวยนะ
ขายยากเออ
เออสวยดีสวยดีสวยดีนะใครสนใจนะอยากได้ตัวนางแบบนี้นะเนี่ยนางสวยๆเลย นางสวยๆเลยเนี่ย ยังไม่ถึงปีมั้งเนี่ย
บ่
ยังไม่ถึงปีได้เนี่ยอ้วนๆเนี่ยงามๆเลยนี่อัตลักษณ์สวยเลยนะมีตาแต้มมีแก้มจ้ำมีให้หมดเลยนะเนี่ยมีให้หมดเลย นะพ่อมีเบอร์บ่นี่เบอร์โทรมีบ่จ๊ะ
บ่อันเบอร์อัน
เบอร์ไม่มีเนาะ
บ่
เออเบอร์ไม่มีก็สนใจก็มาดูแล้วกันเพื่อเขาสนใจเขาสิโทรหาโทรหยังก็ว่าไปต่อเอานะคะอยากได้ต่อเอานะเนี่ย10,000 กว่าบาทหมื่นนิดหน่อยนะเรารวมเสร็จแล้วมันเป็นเท่าไหร่พ่อ
ฮะ
เรารวมเสร็จแล้วเป็นเท่าไหร่หนาคอกเลย
กับ14,500
14,500แต่พอ14,500นะผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เลยแต่ว่าพ่อไม่มีเบอร์เนาะไม่มีเบอร์โทรเนาะ
บ่มีเบอร์
เออจังมาหาเอาอยู่นี่กันแล้วกันเออค่อยมาดูรอบค่อยมาดูนะเพื่อใครสนใจก็มาดู
แม่น ค่อยงามค่อยงาม
ควายงามควายสวยนะ
ห้องไปซื้อดอก
จ้า
ลองซื้อ
เสียดายบ่มีเบอร์เนาะถ้ามีเบอร์เขาโทรมาหาแล้วเนี่ยโอเคขอบคุณหลายๆจ้าพ่อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เฮงๆรวยๆเด้อพ่อ
ราคาหลักหมื่นนะราคาหลักหมื่นนี่ขายได้อีก
ต่ออะไรพอ สูง 140บวกครับบวกลบ
สูงเท่าไหร่ 110บวกใช่ไหม
ครับ
บวกลูก
ไปเถอะครับ
เอาควายเถือกบ่ควายเถือกควายเถือกสูง140เนาะเป็นลูกไผ่
ครับ ลูกประกัน อันเพชรน้องแสงครับ ซื้อเก้าพอมัน
เตี้ยเราซื้อไม่เนี่ย
ครับ ซื้อไม่มันจำไม่ได้เขาเจ้าขายไป3 นัด
<laughs> เตี้ย
เออพอมัน
โอ้
ครับ
เพิ่นมีบงมีใบยังไงบ่บัดนี้
ครับมีครับมีเบิดชุดนี้
เตี้ยโอ้สวยดีเนาะ
ครับ
โอ้ยดูสิอัตลักษณ์มาสวยเต็มเลยนะเนี่ยมีอัตลักษณ์มีอะไรมาหมดเลย
มีหมดครับ
เออมีให้หมดเลยนะ แขวบนท้ายได้ยังเนี่ยฟันแท้ขึ้นยังมั้ง
เบิ้งครับนั่นนั่นนั่น
ยังกำลัง น่าจะยังหรอกเพราะดูเขาแล้วยังเต็มอยู่
นั่น ครับแขวเตรียมพันนมครับ
ฟันน้ำนมเต็มอยู่ ฟันน้ำนมเต็มอยู่
ใช่
สวยๆเลย
ตัวนี้สิครับ 50,000ครับ ลูกเพชรลำแสง
หางกระเงา หางกระเงาดี หางกระเงาดีนะ
มีแต่ว่ามึงรู้จักบ่ถือดอก
สวยดี ลูกเพชรน้ำแสงตี
น้องแสงครับ
ลูกเพชรหนองแสงเนาะ
ซื้อเก้าพอมันครับ
อ๋อซื้อเก่าพอมัน
ครับ ตัวนี้มันเป็นแสงมรกตตีอยู่จังไหนล่ะ
ประมาณนั้นเนาะ
เอาขายไป3 ล้านครับ
เตี้ย อันนี้ห้องมาเท่าไหร่นี่จ้ะ
เปิดไป50,000ครับ
เปิดไว้50,000
ครับ
ราคาร้องนะ50,000เลย ราคา50,000โอ้สวยๆงามๆเลยนะ
ย่างสนามได้ครับพันนม
หางสนามได้แม่นบ่ โอเคโอเค เอาเลี้ยงไปเป็นพ่อพันธุ์เอา
ครับ
เอาไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ได้ครับ
ใครสนใจก็โทรมา
ครับ
มาโทรมาต่อรองได้เลย
ครับ
เป็นราคาร้องนะราคาร้องต่อรองได้
ไปอยู่ชัยภูมิครับ
อยู่ไสชัยภูมิเตี่ย
ครับไปชัยภูมิอยู่คอนสวรรค์ครับ
เตี่ยอยู่คอนสวรรค์เนาะ
ครับ คอนสวรรค์ชัยภูมิครับ
โอเค50,000ราคาร้องต่อรองได้
ครับ เราลองได้ครับ
จ้าเบอร์มีไหมคะ
บัวครับไม่มีเบอร์ดิ
เอาเฮ็ดจังไดเพื่อเขาสนใจน่ะเฮ็ดจังไดบาทนี่
ฮ่า
สิบ่ได้มาหาอยู่นี่บ่บาทนี้
มาหาหนีก็นะครับ
<laughs> มาหานี่ มาหาที่นี่เหมือนเดิมเนาะ
คือทอดกับมาหากันโดนยังเห็นหน้ากันยังได้บอกกัน
ขึ้นฮอดมาหาเอาเอ้าเพื่ออยากมาต่อรองไง
ต่อรองกันมาเห็นหน้ากันยังต่อรองกันได้ครับ
มาหาอยู่นี่เนาะ
มานี่ละ
ห้อยอะไรอ่ะถ้าเขามาหาจะบอกว่าห้อยอะไรอ่ะ
คมครับ
ห้อยคมเนาะห้อยคมอยู่ชัยภูมิ
ครับอาคม
มาหาห้อยคมอยู่ชัยภูมิเด้อเพื่ออยากมาหาอยากมาเบิ่งตัวจริง อยากมาต่อรองเนาะ ใครสนใจก็ มาหาเราได้เลย <laughs> เราบอกเอาให้เรามาหา <laughs> เราบ่มีเบอร์
ต่อรองได้
ฮะ เอาเขาก็อยากต่อรองนั่นแหละเบอร์โทรศัพท์ก็บ่มีเนาะ
อยากไปหาพ่อพันธุ์ ผมมีเบอร์โทรศัพท์เมียศิลา
โอ้เมียสิได้ติ
ครับเมียศิลา
<laughs> เป็นยังไง
เอา เมียศิลา
มีเบอร์โทรศัพท์เมียด่าหรอ
เมียได้ครับเมียได้
<laughs> เมียด่าเนี่ยเมียด่าห้ามมีโทรศัพท์แม่นบ่
ครับหามีโทรศัพท์
ห้ามมีโทรศัพท์ <laughs> โอเคโอเค
เ
โอเคขอบคุณหอยคมหลายๆจ้าขอบคุณจ้า
ครับขอบคุณสวัสดีครับ
<laughs> พ่อขายแดงของพ่อเนี่ยนะ
โอ้ยอันนี้ ขายบาทขาย19,000
อันไหนพ่อ
นี่
ตัวเดียวเนี่ยบอ
ครับแม่นางนี่ละ
ต้นแม่นางใช่ไหม โอ้ ควายสาวควายนาง สูงประมาณ120ได้ ประมาณนี้นะเอา19,000เนาะ19,000 19,000 สวยๆเลย
แม่นางนี่
สวยๆเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย
มาเบิ่ง
รูปร่างใหญ่คอใหญ่ด้านนี้รูปร่างใหญ่คอใหญ่เออใหญ่ไปหมดเลย
เอาคือว่าขายดอกหมูภาคเนี่ย
19,000 19,000ราคาร้องเนาะ19,000เป็นราคาร้องเนาะ คือกันบ่พ่อนี่สองตัวนี่ตัวนี้ตัวนี้อ๋อตัวนี้เป็นแม่ของตัวนี้เนาะตัวนี้ลงสูง120 19,000เนาะห้องไว้ส่วนแม่นี้ยังไงนะแม่นี้
มาจากได้35
35เป็นตัวเมียอุ้ยลูกมันสวยดีอ่ะ เดี๋ยวลูกมันตัวผู้ตัวเมียเนี่ย เป็นนำแสงลูกตัวแม่ ลูกตัวแม่สวยๆเลย
ลูกเมีย
ลูกตัวแม่สวยๆแม่ลูกคู่นี้35,000เหรอพ่อ
ครับ ครับ
128บวกเนาะนี่ได้ลูกสวยๆเลยแม่ดำๆได้ลูกสวยๆพ่อว่าเท่านั้นนะ 35,000 35,000ว่าซื่อๆว่าซื่อๆว่าซื่อๆว่าไว้ว่าไว้
ห้า บาซื้อ
<coughs> ต่อรองได้นะเนี่ยลูกสวยๆเลยเนี่ยลูกสวยๆเอาใครสนใจก็ทักมาหาพ่อเราได้เด้อพ่อมีเบอร์บ่ล่ะ
บอครับ
บ่มีก็มาหนีเลยเนาะมาทุกอาทิตย์
พอเลี้ยง 3ตัวขาดไปเลย
พ่อไม่มีเบอร์นะ
1 2 3
เนี่ยสวยๆเลยแต่พ่อไม่มีเบอร์แต่เขาขายอยู่นี่ประจำยายเห็นอยู่ประจำนะอ้าวผู้ใดสนใจก็ทักมาหาเราได้เลยเนาะตัวนี้19,000ตัวนั้นสองตัวนั้น35นะ อันนี้เป็นราคาควายที่ตลาดบ้านชาตินะ วันนี้เอาราคาควายมาให้ดูนะคะ
ที่ขายเลยที่ขาดให้ เอา6,000ไปผมไม่เคยว่า
<laughs>
หมื่น
16,000
บนหนักสองหรอก
ก็โอเคสวยอยู่ได้ล่ะ
ขายไปเลย16,000อะ
เออ
ตัวนี้นะขายแม่งขาดไปซื้อนี่
เออ ขายเลย16,000กว่าเตี้ย
โอ้ยบ่แย่นอบ่ ไปตัวให้
อืม
เราบ่ได้
<laughs>
เพราะว่าแม่มันย่านแม่มันได้ขายหน้าบ่มันว่าเขาก็อยากขายเลย เอาเบิดรถนี่ไป กันเดียวไป
อืม
ก็บ่เคยว่าจักเจ้าคนบานี่เจ้าเกินเขาบ่ เกิน เขาค่อยๆเต็มๆนี่
เกินแน่นอนละ500
เอ้าไฟคล้องหลายอยู่แต่ว่าเขาให้ค่อยเว้าเรื่องเขาให้ เขาให้เต็ม
อืม
นี่เขาพูดตัวรอบ เบารอด
โอเคขอบคุณพ่อหลายๆจ้าพ่อขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า โชคๆมันๆเด้อพ่อเด้อ
ครับ
บ่สวัสดีค่ะ ขายยังไงคะเนี่ย
35ครับ
ฮะ
ลองไป35ครับ
35ติตัวผู้สูงประมาณ130กว่าเนาะ เป็นมันจักปีเหรอจ้าเนี่ย
กล้วยข้าวสาร
3 ปี เข้า3 ปีนะเนี่ยเข้า3 ปี เอาไปเลี้ยงเอาไปขุนเอาไปทำพ่อพันธุ์ได้นะ เลี้ยงไปขุน ผู้ใดชอบเผือกเนาะ หลายๆคนก็หาเผือกอยู่นะที่นี่มีเผือกเยอะ อยู่นี่มีเผือกเยอะ สูงประมาณ130อ้วนๆเลย เอาไปเลี้ยงไว้คุณอีกก็อ้วนใหญ่กว่านี้อีกเนาะ เนี่ยใหญ่กว่านี้
มันเป็นไงก็นี่อยู่ครับ
เออใหญ่กว่านี้อยู่
บ่ได้ขุนมัน
ฮะ
<coughs> ตอนมันปล่อยงัวปล่อยควายปล่อยครับ
ปล่อยๆเนาะมันบ่แม่นอันนี้
ปล่อย
ถ้าไปขุนมันนี่มันอ้วนกว่านี้อีกเด้เนี่ย
บ่ได้ขังคน แม่น
ได้อ้วนเลยเนี่ย ได้อ้วนๆมาเลยนะ
สมเป็นแล้ว
ฮะ
สมเป็นแล้ว
ผสมไปแล้วอ๋อผสมไปแล้ว เตรียมตัวเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้ว อ้าวเพราะว่าราคาถูกนะเออถ้าอยากได้ราคาแพงก็จังว่ากันไปเนาะ
แม่น
ใช้ไปก่อนสำรองไปก่อน
แม่นครับ
อยากได้เผือกๆเนี่ยได้เป็นพ่อพันธุ์ได้ด้วยนะพ่อพันธุ์ถูกๆนะพ่อพันธุ์ราคาทุนน้อย หรือว่าเราจะเอาไปเลี้ยงต่อก็ได้เออเอาไปยังเอาไปนะ เอาไปแล้วก็ไปนะเนี่ย อันนี้เวียดนามมาถามยังนี่
มาแล้วครับ
แต่โอราคาเป็นไง
เขาเจ้าก็ให้แต่ 30เขาเจ้าให้30มันจะ
ฮะ มันบ่โอเคเนาะ
แม่นครับมันไปบ่ถึง
ไม่โอเค ก็เราก็ตามของเราแล้วล่ะ โลดหลายเฮาก็บ่ไหว
มันตายอย่างเดียว
นะ ตายอย่างเดียวอัน <laughs> เอามาก็ต้นทุนสูงนะ
มันไปบ่รอดเราก็บ่กล้าไป
ใช่ใช่ใช่ นะขาดทุนอ้าวผู้ใดอยากได้นะนี่อ้วนๆเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอาไปขุนเอาไปหยังก็ว่าไปนะเออ35ราคารองใช่ไหมคะ
ครับ
เออราคารองค่ะ อยากได้ก็มาต่อรองเอา นะ เอาไปขุนแป๊บเดียว2-3 เดือนนะ เบอร์โทรมีไหมคะ
0 091 เอ้ย098
098
1188
1188
643
643อยู่
นกครับ
คุณหยังนะ
นกครับ
คุณนก คุณนกอยู่บ้านใดควายอยู่ไส
อยู่อำเภอหนองสองห้องเนี่ยครับผมอยู่
อยู่หนองสองห้องเตี่ย
วังหินครับวังหิน
อ๋ออยู่วังหิน อยู่วังหินนะคะ คุณนกนะไปผู้ใดสนใจก็โทรมาได้เลยเด้อค่ะเด้อควายอยู่นี่แหละหนองสองห้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละอำเภอหนองสองห้องนะคะ ราคาเผือก ราคาเผือก30,000กว่าเนาะ35,000ราคาร้องต่อรองได้ใครสนใจก็ทักมาได้เลยจ้า อ๋อหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า เผือกขายจังใดเนี่ยจ้า ฮะ25 25 25อ้วนๆเลย เผือกผู้นะเผือกผู้ เผือกผู้นะเนี่ยเผือกผู้สูงประมาณ120นะ สูงประมาณ120 20นะ อ้วนๆเลย อ้วนๆเลยนะตัวเนี้ย อันนี้พ่อเขาเปิดที่25,000เนาะ25ราคาเปิด ราคาเปิดราคาห้อง บังเล็บเพิ่นนะ เล็บเพิ่น สีสวยๆเลยนะผู้ใดสนใจก็ ต่อรองมาต่อรองได้เลยจ้า โอเคสวยๆเลยตูดเป็นตูดก้นเป็นก้นนะไปเลี้ยงไปขุนหน่อยสักเดือน 2-3 เดือนก็อ้วนแล้วนะ
โอ้คำกินอาหารให้ สอบเดียวตั้งเลย ขาวจานพันเลย
ดีบอ มันผอมนิดนึง
ของพี่ซี่ สอบละ470 บาท
อาหารเสริม
อาหารเสริมถุงเดียว
อาหารเสริมถุงเดียว
แรงแรงละห่วย
ถุงเดียวอ้วนเลย
โอ้ย
อ้วนเลย
ผมแจกไอ้ใบ
พ่อมีเบอร์ป่ะจ้ามีเบอร์ไหมคะ
093
093
118
118
4393
4393นะพ่อควายอยู่ใส่พ่อ
ตั้งสูง
อยู่ซ้ำสูงเตี่ย อยู่ซ้ำสูงนะผู้ใดสนใจทักมาได้เลยนะผู้ใดอยากได้เผือกเนาะเอาไปเลี้ยงไปขุนหน่อยทักมาได้เลยจ้า จ้ะโอเคขอบคุณพ่อหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ คนเยอะนะที่นี่นี่ก็น่าจะเป็นเวียดนามที่เดินมาอยู่เนี่ย เวียดนาม ที่นี่นะตลาด คนเยอะมากนะคนเยอะมากแล้วก็ขายไวกันมากนะขายไวมากเนี่ยตั้งแต่เช้า วันเนี้ย6 โมง 6 โมงกว่า ก็ซาซาแล้วนะ รอบหน้าถ้าจะมาต้องมาประมาณตี 5เลยนะ เพราะว่าวันนี้6 โมงกว่าก็ขายหมดแล้วนะ เนี่ยดูดิ มุมเนี้ยขายหมดแล้ว ขายเบิดแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือรอออก รอออกรอออกอย่างเดียว เนี่ยรอออกอย่างเดียว เนี่ยขายหมดแล้วขายหมดทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยขายเรียบร้อยแล้ว <coughs> ขายเรียบร้อยแล้วเตรียมออก เนี่ยเยอะมากดูแต้มสีไว้นะ มาจากอุทัยก็มี รถมาจากอุทัยนั่น ตรงนู้นเนี่ย
ผู้หนึ่งขันหนึ่งก็อยู่ตรงรถนานนั่นดีโอ้รถอัน ไปเอาในได้เพิ่นเอาไว้
รอออกนะเนี่ยรอออก
ไว้ผูกอยู่ท้ายรถ ตัวแม่อยู่นี่เพิ่นบ่ทันบ่เห็นเพิ่นถามหาเอา